เดี๋ยวเดินทางเราตบกันเลยอ่ะผมเป็นผู้นาเราตบตังอ่ะ
มีคนอยู่อยู่นี่อีกคนอยู่นะ
อย่าชี้นิ้วถึงนั้นเลย
ไม่ใช่
ข้านละล่วง ไม่ใช่ข้านลาวนะไปชีดิว
ลืมผมตัวนี้ลืม
ไม่ใช่ข้านลาวแต่ยังไม่จีนิวอะ ไม่
หน้าตาไม่เห็น
เดี๋ยวก็บอกไปยิงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโทรบอกไปยิงว่าล้างหลักบาเก็บตังค์นึง
โทรไม่ติด
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทร
โทรไม่ติดโทรไม่ติดไม่ต้อง
เป็นคนฝรั่งอะไรไม่รู้ชิบหายเด็กขโมย
เนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
โทษใดมันนี่มา เอออะไร เกลียดจัง เนี่ยที่เขาที่เขาตามมาใส่ไม่เอารังเกลียดอยู่แบบนี้ เราคนนึงไม่เอาเลยรังรังจีบก็ไม่มัว เกลียดนี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย longkai สต๊อปไป longkai อ่า เอาต่อต่อ เออฮันน่ะ อ่าเอานะ ฮันน่ะเออ พิษที่เราเลยขึ้นนะถ้าว่าดูเลยขึ้นเนาะ
ไม่เอาไม่ตันคนหมากัน
ปลายมันบังกันเลยอันน่ะนาง ต้องทำปลายไหมล่ะ อันน่ะมันหล่อนาอยู่ longkai น่ะเออเออ
ยิง คือเราหาข้าวเลยล่ะเก็บได้เลย ได้ ยิงเลยจัดเลย ลังลังลังไปไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นดิใจเย็น
เดี๋ยว
มันทำท้าแล้วนี่
อะไร อะไรเดี๋ยวก็เปิด
ปากคือนี่หมอนักเอาไว้
ก็เปิดกล้องนู้น เปิดกล้องนี้ก่อน
ที่เรา ไม่บ้าของเรา
อันน่ะอันน่ะมันมันยืนเลี้ยงกันอยู่นะ
เปิดเปิดกล้องนี้ถึงเปิดกล้องนู้นใต้แล้วนะ
อันน่ะตอนตอนแรกเนาะ
อะไรอะไร
อันน่ะอันน่ะอันน่ะ อันน่ะมือมือมือ อันน่ะให้นะ เออเอาต่อต่อ เออเออเอา เอา อ่าอันน่ะ